การสวดมนต์ไหว้พระนี่มีอานิสงส์มหาศาล ถ้าบ้านใด สวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอ เทพเจ้าจะสิงสถิต เหมือนอย่างวัดอัมพวันขอเจริญพร เทวดาต้นพิกุลมาชวนแม่ชีสวดมนต์ หนึ่งปีสวดได้หมดโดยแม่ชีอ่านหนังสือไม่ออกเลย สวดมหาเมตตาใหญ่ แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทธคุณธรรมคุณทั้งคุณพามกาได้หมด นี่ไตเติ้ลให้ท่านฟังว่าการเจริญพุทธมนต์ทำให้เทพเทวา อารักขา ทุกแหล่งล่าบ้านนั้นจะเป็นสิริมงคล ถ้าสวดมนต์ไหว้พระ การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธ ศาสนาไหนเขาก็สวดมนต์ไหว้พระทั้งนั้นแต่พระของเขา ต่างคนต่างนับถือพระเอา เช่นเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระ สวดตามแบบของเขา ส่วนคริสต์ก็สวดมนต์ไหว้พระพระของเขา แต่ส่วน